เรื่องของสิ่งที่นักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ เขามีความคิดเขาเสนอขึ้นมาบอกว่า DNA ตั้งแต่เราเกิดมาจนกระทั่งในปัจจุบันเนี่ย สาย DNA จริงๆมันไม่เปลี่ยนแปลง แล้วตัวที่ทำให้เปลี่ยนแปลงจริงๆเนี่ยมันคืออะไร นะเมื่อกี้นี้ก็บอกไปแล้วว่ามีสิ่งแวดล้อมมีสารอาหารมีอะไรแล้วในระดับโมเลกุลเนี่ยสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วมันทำให้การแสดงออกของสารพันธุกรรม ในช่วงอายุต่างๆเนี่ย มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นปกติหรือมันเกิดขึ้นได้ผิดปกติ ถ้ามันผิดปกติมันก็อาจจะเกิดลักษณะของพยาธิสภาพอาจจะเกิดของโรคขึ้นมาได้ สิ่งแวดล้อมสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ นะครับสิ่งแวดล้อมสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ วิทยาการอันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น epigenetic นะครับ epigenetic โดยที่ลักษณะของตัวเราเนี่ยเกิดขึ้นจากเกิดขึ้นจาก2 factor ใหญ่ๆ factor อันหนึ่งก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่อาจจะเกิดจากอาหารการกินอาจจะเกิดจากยาอาจจะเกิดจากอะไรหลายๆอย่างที่ มันเข้าไปในตัวเรา นะฮะแล้วก็ทำให้ลักษณะของการเปลี่ยนแปลง โปรตีน ทำให้เกิดลักษณะของโปรตีนที่ห่อหุ้ม DNA เนี่ยเปลี่ยนแปลงไป มันก็สามารถที่จะไปบิดมันก็สามารถที่จะไปคลายเกลียว ของ DNA ทำให้มีการแสดงออก ของยีนหรือการควบคุมการแสดงออกของสารพันธุกรรมเกิดขึ้น อันนี้ก็เป็น factor หนึ่งที่อยู่ในกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็น epigenetic นะครับก็คือขึ้นกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็อาหารการกิน แต่อีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นเนื้อแท้เลยก็คือเรื่องของการ DNA sequence ก็คือเรื่องของการที่แต่ละตัวบุคคลนะครับก็จะมีการเรียงตัวของ DNA ที่แตกต่างกันนะ DNA 3,000 ล้านที่แตกต่างกันนะครับ กับแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของการแสดงออกสีผิวการแสดงออกของสีผมสีตาต่างกัน โอเคไหมครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของ DNA sequence แล้วเมื่อทั้งสองอันนี้มารวมกันนะครับมันก็จะกลายเป็นตัวตนของเรา ตัวตนของเราที่เราจะดูหนุ่มอยู่ตลอดเวลาเราจะดู แก่มากกว่าวัย ไม่สมวัย แก่มากกว่าวัยอันควรทำนองแบบนี้นะครับ เรา ก็จะมานั่งคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะชะลอความชราเนี่ย สิ่งหนึ่งซึ่งเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้เนี่ย เราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลง DNA sequence ในตัวเราได้ละ นะครับไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลง DNA sequence ในตัวเราได้แล้ว เราก็ควรจะมาเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมหรืออาหารการกินนะครับเราซื้อคอมพิวเตอร์มาเครื่องหนึ่งเราต้องการที่จะให้มันทำงานอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้เราก็ต้องใส่ซอฟต์แวร์เข้าไป เพราะฉะนั้น epigenetic จึงเป็นลักษณะของการที่เป็นกลไกหรือเป็นสิ่งที่จะไปควบคุมว่า DNA ส่วนนี้จะต้องถูกเปิดออกในช่วงเวลานี้ถูกปิดในช่วงเวลานี้เมื่ออายุมากขึ้นอันนี้กระบวนการตรงที่จะไปปิดไปเปิด DNA ตรงนี้เนี่ย นะครับ DNA ตรงนี้เนี่ยมันก็คือลักษณะของสารอาหารหรืออะไรก็ตามที่เข้าไปมีผล นะครับว่ามีโปรตีนอยู่ตัวหนึ่งคือในกลุ่มของโปรตีนที่ชื่อว่า sirtuin นะฮะเขาบอกมันน่าจะเป็นเป้าหมายเพราะว่าโปรตีนตัวนี้เนี่ยนะมันมีคุณสมบัติในการที่มันจะไปจัดการโดยเฉพาะอย่างยิ่งหมู่เคมีที่เรียกว่า acetyl group acetyl group เนี่ยมันก็สามารถที่จะถ้ามันถูก remove ไปมันก็สามารถที่จะเกิดกระบวนการการเปลี่ยนแปลง อาจจะลักษณะของชะลอความชราได้หรืออาจจะลักษณะของสิ่งที่เราบอกว่ามีทำให้มีชีวิตที่ยืนยาวได้ โปรตีนอยู่ตัวหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของ sirtuin ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า Sirt1 นะครับ Sirt1 เนี่ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่เขาบอกว่าเป็น dietary activator dietary activator ก็คือลักษณะของมีสารอาหารอะไรซึ่งถ้ามันสามารถไปกระตุ้น Sirt1 ได้ใช่ไหมครับ Sirt1 ทำงาน Sirt1 ก็จะไปจัดการ remove เอากลุ่มที่มันถูกเติมเข้าไปมากเกินไปในช่วงอายุที่มากขึ้น ไปจัดการเอาออกคือไป deacetylation หรือ deacetylase เป็นเอนไซม์ที่จะไปตัดหมู่ acetyl group ออก มันก็น่าจะทำให้เรามีอายุที่ยืนยาวขึ้น เขายังพิสูจน์ในคนไม่ได้แต่เขาก็บอกว่าลองทำใน ตัวหนอนที่ตัวหนอนที่ชื่อว่า C. elegans เขาก็บอกว่า มันสามารถทำให้ตัวหนอนชนิดนี้ มี healthy เอาเนื้อเยื่อมาเอาไมโตคอนเดรียมาเอาอะไรมาทั้งหมดเนี่ยก็พบว่าตัวหนอนเนี่ยมีอายุที่ยืนยาวมากขึ้นได้ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ถ้าเจาะลึกลงไปในส่วนของสิ่งที่เราเรียกว่า Sirt1 ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยเราก็บอกว่า โปรตีนตัวนี้มันน่าสนใจจริงๆมันเกี่ยวข้องกับ ความชราของเซลล์นะทำให้ตัวนี้มากขึ้น หรือมันทำให้ลักษณะของมะเร็งมันลดลง การเสื่อมสลายของสมองนะไป protect เกี่ยวกับเรื่องของอัลไซเมอร์สรุปแล้ว Sirt1 ทำหน้าที่ ดีๆเยอะแยะมากมายเลย เป็นการควบคุมกระบวนการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการมีชีวิตที่ดี มีชีวิตที่มีสุขภาพดีทำให้ aging ลดลงนะฮะชะลอ aging ได้ นักวิจัยค้นพบว่า Sirt1 เกี่ยวข้องกับ aging แน่ๆ เกี่ยวข้องกับ cancer แน่ๆ แล้วเขาก็ไปพบจากการศึกษา เยอะแยะมากมายเลยว่า Sirt1 น่าจะเป็นตัวที่เป็น target หรือเป็นเป้าหมายของการที่เราจะชะลอความชรา หรือทำให้เกิดลักษณะของ longevity ก็คือลักษณะของการมีชีวิตที่ยืนยาวมากขึ้น อันนี้เมื่อกี้นี่บอกคำว่า sirtuin แล้วก็ Sirt1 Sirt1 เนี่ยเป็น โปรตีนหรือเอนไซม์ที่อยู่ในกลุ่มของ sirtuin sirtuin ก็จะมี Sirt1 Sirt2 Sirt3 Sirt4 Sirt6 Sirt5 Sirt6 Sirt7 ว่ามันอยู่ในไหนบ้าง อยู่ในนิวเคลียส อยู่ในไซโตพลาซึม อยู่ในไมโตคอนเดรีย มาถึงประเด็นที่ว่า แล้วอาจารย์ปรัชญาทำการศึกษาวิจัยเรื่องนี้ยังไงบ้าง สิ่งซึ่งเราทำมานานแล้วนะครับทำมานานแล้วตั้งแต่ปี 2019 แล้วนะฮะ จริงๆเราทำมาก่อนหน้านั้น แต่เราตีพิมพ์ปี 2019 เราก็พบว่าเซซามินนะฮะจากงานะฮะงาซึ่งทั้งงาดำงาขาวงาแดงมีเซซามินหมดเนี่ยนะครับ ถ้าเราลองเอาสารเซซามินมา ที่ purify แล้วเนี่ยมาทำการศึกษาทดลองในเซลล์ประสาทนะครับ PC12 เซลล์ประสาท เราก็พบว่าเซซามินเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เกิด สายใยของเส้นประสาทหรือ Neurite Growth Factor เนี่ย นะฮะเพิ่มมากขึ้นได้ หรือย้อนกลับมาได้ นะฮะเอาเซลล์ประสาทมาแล้วเอาสารพิษใส่เข้าไปใยประสาทมันจะหดหายไปเลยงั้นเซลล์มะเร็งสองเซลล์มันก็ติดต่อกันไม่ได้ แต่ถ้าสมมุติว่ามีเซซามินเนี่ยเซลล์ประสาทเนี่ยมันสามารถที่จะเชื่อมต่อกัน นะฮะกลับมาเชื่อมต่อกันทำให้เกิดลักษณะของสิ่งซึ่งชะลอการเสื่อมของ ระบบประสาท neurodegeneration ได้ กระบวนการตรงนี้เราค้นพบนะครับ นะฮะค้นพบโดยการดูโดยการศึกษาการย้อมเซลล์โดยฟลูออเรสเซนต์และการแสดงออกของยีนนะครับและการแสดงออกของโปรตีน ซึ่งเราก็พบนะยินดีที่จะแจ้งให้พวกเราทราบว่าเซซามินสามารถที่จะไปเพิ่มปริมาณของ sirtuin ได้ ซึ่งเราพิสูจน์ได้ทั้งในแง่ของการแสดงออกของยีนก็คือการวัดปริมาณ mRNA และการวัดปริมาณของ Sirt1 โดยการใช้แอนติบอดีไปโผล่ไปจับเลย นะฮะรูปข้างล่างก็แสดงให้เห็นถึงกระบวนการว่า ถ้าเราเอาเซซามินใส่เข้าไปในลักษณะของ 1 ไมโครโมลาร์ 5 ไมโครโมลาร์ 10 ไมโครโมลาร์เนี่ยปริมาณของ Sirt1 เนี่ยเพิ่มมากขึ้น ความหมายตรงนี้แปลว่าอะไร แปลว่าสารสกัดตัวนี้ในห้องแลบได้พิสูจน์แล้ว ว่าเพิ่มปริมาณของ Sirt1 ซึ่ง Sirt1 ก็ดีในแง่ที่เป็น anti aging เป็นในแง่ที่ชะลอความชรา ก็ทำให้เกิดลักษณะของlongevity เกิดขึ้น เอาเซลล์ประสาทมาแล้วก็ใส่สารพิษจากแบคทีเรียที่เราเรียกว่าไลโปโพลีแซคคารายด์ใส่เข้าไป โอ้ไอเซลล์ประสาทเนี่ยมันหงิกงอเลยนะมันหงิกงอเลยมันมีการกระตุ้นให้ไมโครเกลียมาแล้วไมโครเกลียมันก็กระตุ้นต่อไปทำให้เซลล์ประสาทมันหงิกงอลงนะฮะไอกระบวนการตรงเนี้ยถ้าเราใส่เซซามินเข้าไปปรากฏว่ามันสามารถจะถูกยับยั้งได้ ถูกยับยั้งได้ และกระบวนการที่มันยับยั้งเนี่ยมันผ่านกลไกอะไรเราก็พบว่ามันผ่านกลไกของ Sirt1 โดยเราพบว่าปริมาณของ Sirt1 เพิ่มขึ้น จึงเป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้ชัดเจนนะครับ โดยการเราใช้เซลล์สมองเป็นเซลล์ต้นแบบ นะเป็นเซลล์ต้นแบบซึ่งเราสามารถทำเอาเซลล์อื่นมาทำได้ แต่เรามีเซลล์อันนี้แล้วเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะว่า ในปัจจุบันก็จะมีผู้สูงอายุมากนะครับผู้สูงอายุจำนวนมากและเราสามารถที่จะ ถ้าเราสามารถทำให้ผู้สูงวัยเหล่านั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดี ไม่หลงลืมไม่เป็นอัลไซเมอร์มันก็เป็นสิ่งที่ดี